ภาพหาดทรายยามค่ำชายฝั่งทุ่งนางดำ คุระบุรี จังหวัดพังงา เบื้องหลังความสุขที่เราต้องมาเยือน สุขซินโดรม ขบวนการเสาะหาความสุขมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์บางอย่าง ใครจะเชื่อว่าทุ่งนางดำดินแดนที่มากด้วยทรัพยากรทางทะเล อาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ ความงามของธรรมชาติ แต่มีบางสิ่งบางอย่างกำลังสวนทาง
ไปพี่จะพาไปดู ไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และลิเก มีคนเท่ๆมากมายที่บ้านเรา สุขสิ้น
ขยะส่วนใหญ่ก็จะมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ ซึ่งมาจากทางน้ำเป็นส่วนมากนะคะ มีจากเรือประมง และก็สถานที่แพปลาและก็โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาของชุมชนของเรา เพราะว่าการกำจัดขยะในชุมชน มันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับในชุมชนแล้วขยะน้อยมากสำหรับคนที่อยู่ในชุมชนจริงๆ แต่ขยะส่วนใหญ่จะมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง และก็เรือประมง โรงงานอุตสาหกรรมและแพปลาพวกนี้ค่ะ ก็ผลกระทบที่มาจากขยะนะคะ ก็หมู่บ้านของเรากำลังจะเปิดเป็นการท่องเที่ยว เชิงนิเวศนะคะ ก็จะมีแขกต่างชาติและก็แขกที่เป็นคนไทยเข้ามาเยี่ยมชมอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะมีปัญหาที่ว่ามันดูแล้วมันไม่สวยงาม แล้วก็เกิดปัญหากับพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการประกอบอาชีพ เพราะว่าอาชีพที่นี่ก็จะมีการเลี้ยงปลาในกระชัง ถ้าเกิดว่ามีขยะหรือน้ำเสียเยอะๆ ก็จะมีผลของการทำมาหากินของที่นี่ค่ะ
ก็ถามว่าไปไปเก็บขี้หญ้าได้ได้กลับมามั่งบอกได้ขี้หญ้าแล้วก็มา
ทรัพยากรธรรมชาติที่ซ่อนตัวอยู่ในทุ่งนางดำล้วนบ่งบอกคุณค่าต่ออนาคตความหมายของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน ทุ่งงามแดนสวรรค์ดุจสวรรณา คุณสมใจบุญมาเลิศได้กล่าวถึงโครงการทุ่งนางดำน่าอยู่คู่ป่าชายเลน หมู่ที่ห้า ตำบลคุระ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาว่า การจัดการขยะไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกชีวิตที่ต้องดูแลสิ่งที่ธรรมชาติให้มาต่อคุณค่าของชุมชนแห่งนี้
สำหรับบ้านทุ่งนางดำของเรานะคะก็จะมีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสสสซึ่งเป็นโครงการที่มีชื่อว่าทุ่งนางดำน่าอยู่คู่ป่าชายเลนค่ะจะทำกับเรื่องขยะ ที่ที่เป็นปัญหาในชุมชนนะคะซึ่งเป็นขยะที่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะก็จะมีขั้นตอนแรกก็จะมีการสำรวจเส้นทางขยะที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าขยะมาจากตรงไหนบ้างและเป็นขยะอะไรที่มากที่สุดนะคะแล้ว พอได้ข้อมูลมาเราก็มานั่งคิดกันว่าเราจะจัดการยังไงกับขยะพวกนี้นะคะก็จะเกิดเป็นการลดปัญหาขยะในชุมชนได้อะค่ะก็จะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดก็จะมีสุสานขยะและก็ธนาคารขยะและก็ทำถังขยะรีไซเคิลให้กับทุกทุกบ้านเรือนนะคะในช่วงกิจกรรมก็จะมีการรณรงค์เก็บขยะกันโดยสำรวจจาก เส้นทางขยะที่เราเราได้มีข้อมูลกันอยู่แล้วนะคะเราก็จะรณรงค์กัน
อาหารที่ว่าตัวล่อของเป็นปลาหมึกมันก็คือไข่ปลาหมึกกันที่ว่ามันเข้ามาไข่เยอะถึงเราเอาตัวออกไปแล้ว แล้วทีนี้เหลือไข่มันก็เป็นเป็นเหยื่อ
ถามว่าขยะที่เห็นนี่ เราจะแก้ไขได้ไหม มันแก้ยากเพราะว่า ในคลองนี่มันมาได้ทุกทิศทางนะครับในป่าชายเลนมันก็มาได้หมดคลองก็ใหญ่เราไม่สามารถจะกั้นได้นอกจากช่วยรณรงค์ ต่างๆว่า พวกเรือต่างๆอย่าทิ้งขยะอย่าอย่าปล่อยถ่ายน้ำมันเครื่องในคลองนี่ ผมเคย ประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุก็บอกกันทั่วๆไปแต่ว่าลักษณะว่าคนที่อื่นก็มาทำประมงที่นี่ เขาได้เงินทุกบาททุกตังค์เขากลับไปบ้านหมดถามว่าเขาคืนภาษีให้สังคมนี้ไหมผมเคยพูดกับเขาเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ที่อื่นเขาจำเป็นจะต้องเอาเงินกลับบ้านผมถามว่าสังคมนี้ คุณตีหัวและเข้าบ้านนะครับแล้วถามว่าคนที่นี่เขาจะได้อะไรคุณได้กำไร มันก็ต้องมีทั้งได้ทั้งเสียแต่นั่นอยู่ที่ เรื่องการบริหารการจัดการนะครับวางระบบระเบียบให้ดี ปัญหาหลักๆคือเรืออวนดำนี่นะครับเรืออวนดำชาวพม่าที่มาอยู่ในบ้านเรานี่เป็นตัวสำคัญเพราะสาธารณสุขอาจจะดูแบบว่ามีเจ้าหน้าที่น้อย ทิ้งขยะทิ้งพอค่ำคืนก็ทิ้งที่แพครับใครจะเห็นเรืออดำถ่ายน้ำมันลงที่ในคลอง ก็ไม่สามารถที่ป้องกันได้ที่ที่มันมีปัญหาคือว่าหลายหมู่บ้านนะครับที่มาวาง วางอวนก็ดีแปลว่าอวนปูมันก็ติดขยะสลัดลงเรือ แต่นี้ก็ทิ้ง เวลาน้ำขึ้นคลื่นมันก็ซัดขึ้นมาหน้าหาดนี่ปัญหาหลัก ก็คิดว่าอยากที่เคยขอความร่วมมือเคยประชุมให้สงสารสิ่งแวดล้อมเราต้องช่วยกันอนุรักษ์เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย ก็พูดไปก็หยุดไปบางครั้งเดี๋ยวก็ลืมครับสังคมนี่ลืมง่าย
ทุ่งนางดำดินแดนแห่งความงามที่มีหาดทรายยาวเจ็ดกิโลเมตรเป็นชุมชนมุสลิมส่วนใหญ่ ชุมชนที่นี่มีทรัพยากรอาหารที่ธรรมชาติมอบมาให้ ทั้งอาหารทะเล สมุนไพร และภูมิปัญญาที่ใช้รักษาแต่ดั้งเดิมตราบเท่าทุกวันนี้ นั่นเป็นเพราะว่า มีเพียงเส้นทางเดียวคือทางเรือเท่านั้นที่ใครต่อใครแวะเยี่ยมความงามที่นี่
ไปพี่จะพาไปดูไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และดีเก มีคนเท่ๆมากมายที่บ้านเรา เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูนอกบ้าน ทั่วถิ่นดามควาน ดินแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้น จะเจอเรื่องราวดีๆ ความสุขที่มี เริ่มต้นแล้วที่บ้านเรา
สถานที่ท่องเที่ยวในการปลูกป่าชายเลน ซึ่งตอนนี้ป่าชายเลนของทุ่งนางดำก็จะอุดมสมบูรณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะของของของจังหวัดพังงาเลยค่ะ และก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นป่าพุ ซึ่งหายากแล้วจากชุมชนอื่นเขาจะไม่มีแต่เรายังมีอยู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าผาอินทรีค่ะ ซึ่งเป็นหน้าผาที่สูงชัน และก็จะมีนกอินทรีอาศัยอยู่ประมาณ สองสาม คู่นะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาหรือว่าทุ่งกระดุมทอง ซึ่งเราสามารถดูได้ตลอดเวลาตรงนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมเสียไม่ได้ก็คือหน้าหาด ซึ่งมีความยาวประมาณ เจ็ดกิโลเมตรตลอดชายหาด ซึ่งมีทรายขาวสะอาด และก็มีหญ้าทะเลที่ว่าเราสามารถดูได้ช่วงน้ำน้ำน้ำลงสุดๆนะคะ จะเห็นปลาพยูนด้วย ซึ่งอาศัยอยู่กินหญ้าทะเลอยู่ประมาณสองคู่ค่ะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนที่ว่า สามารถที่จะดูได้นะคะในชุมชน และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งจะเป็นเลี้ยงพวกปลาปูนิ่ม และก็ พวกปลาเก๋านะคะ สามารถสามารถดูได้ในพื้นที่ค่ะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือวิหารเซียน ซึ่งกำลังจะก่อสร้างเสร็จนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นว่าจะเปิดให้เที่ยวได้ก็ประมาณเดือนเมษาค่ะ
เมื่อปีนี้นะที่ว่ามีโครงการของสสสขยะนะ ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมที่ว่าเอาเรือออกไปสำรวจว่าขยะมาจากไหน แล้วก็ไปตักขยะกันใส่เรือกันมาเต็มลำ <laughs> ไปช้อนขยะ <laughs> ไปช้อนขยะที่หน้าแพปลามาพาเรือกันออกไปเอาสวิงออกกันไป แล้วก็เดินเดินสำรวจตามในเกาะแล้วนั่นแหละที่เข้าไปร่วมกิจกรรมก็พอได้ขยะแล้วก็พาไปคัดแยกกัน ว่าขยะไอ้ตัวไหนที่ขายได้ก็เอาเก็บไว้ตัวหนึ่งไอ้ตัวไหนที่ขายไม่ได้ก็ไปใส่ในสุสานขยะกันที่ ในเกาะทุ่งนางดำนั่นแหละค่ะนั่นแหละมีการถ้ามีการท่องเที่ยวเข้ามาเราก็ต้องเราก็ต้องคุยเข้าพานักท่องเที่ยวเข้ามาว่ากลุ่มไหนที่เขาเป็นคนพาเข้ามาก็ต้องมีมาตรการว่าถ้ามาสร้างขยะให้กับเราน่ะก็ช่วยกำจัดขยะชุดนั้นออกไปให้เราด้วยเพราะถ้าให้เรามาตามเก็บตลอดนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่เข้ามาในเกาะเราว่ามันมีหลายกลุ่มหลายหลายชุดกันที่ได้มาอยู่ทุ่งนางดำมีความสุขมากๆเลยมีความสุขจนไม่อยากไปไหน
ประชากรของคนในทุ่งนางดำก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนนะคะหกสิบสี่ครัวเรือนแต่ถามว่าอยู่จริงๆกี่ครัวเรือนก็ประมาณยี่สิบสี่ครัวเรือนคมนาคมของที่นี่นะคะ โดยตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่นี่ก็คือต้องใช้เรืออย่างเดียวเพราะว่าเราไม่มีถนนตัดผ่านหรือไม่มีสะพานข้ามค่ะ การไปโรงเรียนของนักเรียนบางครั้งก็ก็ดูเหมือนจะลำบากเนาะกับคนที่ว่าเขาไม่เคยอยู่แต่สำหรับเด็กที่นี่เขาจะกระตือรือร้นตลอดเวลาเช้าเขาก็จะไปโรงเรียนเองแล้วก็กลับกันเองคือพี่ช่วยน้องคือเขาจะขับเรือกันไปเองตัวเล็กๆก็อาศัยไปกับ คนโตหน่อยนะคะการเดินทางของ การจะออกไปสู่สังคมข้างนอกเหมือนกับว่าพวกพวกผู้ใหญ่เนาะเราก็จะมีเรือแบบเป็นส่วนตัวบ้างแล้วก็บางครั้งเราก็จะรวมตัวกันไปแล้วก็การขนสินค้าเราก็จะใช้เรืออย่างเดียวเลยโดยที่ว่า เราก็ลำบากแต่เราก็สุขใจอะค่ะความสุขของการที่ว่าได้ได้ได้กับการทำโครงการนี้นะคะก็คือเห็นการมีส่วนร่วมของชุมชนและก็เด็กเยาวชนที่ว่าเป็นต้นแบบของเราและก็จะจะปลูกฝังเด็กพวกนี้นะคะให้ให้ให้รักถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะแล้วก็ทุกหลังหลังคาเรือนจะมีถังขยะที่ทำรีไซเคิลขึ้นมาแล้วก็สามารถแยกขยะได้ แล้วก็ขยะส่วนหนึ่งก็เอาไปทำปุ๋ยเพื่อในการประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะก็ก็เห็นเห็น แขกบ้านแขกเมืองเข้ามาแล้วเขาก็มาเห็นเราเขาเขาชมเราเราก็สาว่า ดีใจเนาะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้มีความหวังอะไรมากขอให้ชุมชนเราสะอาดและมีความพร้อมแค่นั้นก็พอค่ะ
วันนี้ปัญหาขยะกำลังรุกเข้ามาจากพฤติกรรมของผู้มาเยือน มาท่องเที่ยว มาสนุก แต่บางครั้งนำความทุกข์มาให้คนที่นี่ คุณสมใจบุญมาเลิศผู้บริหารโครงการทุ่งนางดำคู่ป่าชายเลนและคุณศักดิ์ชัยเรืองศรีพี่เลี้ยงโครงการชุมชนทุ่งนางดำรวมตัวจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมด้วยจิตอาสาทั้งอสมผู้นำชุมชนสาธารณสุขโรงพยาบาลสุขภาพตำบลและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมผลักดันมาตรการและกติกาเพื่อรักษาถิ่นแด่ลูกหลานในวันข้างหน้า การจัดการขยะทั้งการทำสุสานขยะการนำขยะรีไซเคิลเช่นการประยุกต์ลอบดักปลาหมึกมาทำถังขยะรีไซเคิลจัดการแยกขยะหนึ่งถุงดำหนึ่งลำเรือให้กับเพื่อนๆชาวประมงช่วยกันรักษาท้องทะเล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดสึนามิครั้งใหญ่เป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวแก่ชุมชนและทำให้เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ตามมา คุณศักดิ์ชัยเรืองศรีได้พูดถึงเรื่องนี้ในชุมชนว่า
นายศักดิ์ชัยเรืองศรี เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพรียม นะครับ ก็นี้ได้มีบทบาทหน้าที่ในการเข้ามาดูแลพื้นที่ตรงจุดนี้ นะครับแต่ก่อนเป็นชุมชน ปากเตรียม ก็มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สามสี่สิบ หลังคาเรือนครับก่อนสึนามิ หลังจากสึนามิ ก็ได้พัดพาชุมชนตรงนี้นะครับบ้านเรือนและก็ผู้คนตรงนี้ก็มีเสียชีวิตจำนวนสองรายเป็นเด็ก หลังจากสึนามิ เข้ามาก็ได้ พัดพาบ้านเรือนเสียหายแล้วก็เกิด เป็นซากปรักหักพังสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็มีเพียงแค่ถังน้ำฝนซึ่งทางรพสตได้มาสร้างให้ตอนนั้น นะครับแล้วก็ชุมชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็ได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่อื่นก็เป็นพื้นที่ ชุมชน บ้านปากเตรียมแล้วก็ชุมชนสภากาชาดไทยกับสุขนิมิตในพื้นที่หมู่ที่เก้า บ้านบางว่านะครับสิ่งที่หลงเหลืออยู่ตรงนี้ก็คือซากปรักหักพังแล้วก็ ความเสียหายของชายหาด ซึ่งแต่ก่อนแนวนี้จะเป็น ต้นสนต้นสนทะเลถึงตอนนี้ก็น้ำก็ได้กัดเซาะ ให้ทำให้เห็นภาพที่หลงเหลืออยู่ก็คือต้นสนที่ ล้ม ครับ
ครับชีวิตชาวเกาะนั้นที่นี่ไม่เหมือนใครครับหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยมีที่นี่ ผมมาอยู่นี่ยี่สิบปีมีคนตายอยู่คนเดียวครับที่ตายลักษณะว่า น้ำแห้งหาหมอไม่ทันหมอสั่งให้ไปเอายาโรคภูมิแพ้ แล้วก็เรื่องหอบหืดนี่คนที่อยู่ที่นี่จะไม่เป็นครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่นี่ดีมาก และสังคมที่นี่อยู่อย่างพี่อย่างน้องนะครับสังคมที่ไหนไปบ้านจะกินกาแฟได้ทุกบ้านมีแต่ทุ่งนางดำครับนี่คือความสุขนะครับ และอย่าง ทรัพยากรที่นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาก็ดี นึกอยากจะกินอะไรก็ได้กินที่นี่ และชีวิตที่นี่มีค่ายิ่งกว่าข้างบนครับเสียงรบกวนไม่มีครับ นี่คือสิ่งที่ความสุขของชาวบ้านที่นี่ครับ ประชากรแถวนี้เหรอ
ครับเลี้ยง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 
เรื่องปู
ปลากันเยอะไหมครับ
เยอะมากครับถ้าถ้าคิดเป็นกล่องนี้ไม่ หกห้าหกหมื่นกล่องได้ เพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งใหญ่แล้วนู้น สามสามหมื่นสามหมื่น ครับแต่แต่ที่ที่ที่มันลักษณะว่าที่เขาหยุดไป ช่วงฝนตกนะครับฝนตกที่แล้ว ดินดินมันลงมาสิ่งแวดล้อมมันไปอุดจมูกปูเมื่อกี้ปูมันตายพอปูมันตาย ไปแจ้ง <laughs> ไปแจ้งกับชาวไปแจ้งกับประมงประมงปีที่แล้วมันก็ไม่ได้จ่ายพอปลาเสียปีส่ง เลยเขาก็เสียฟรีไปปี
การอาจจะมีอาชีพเนี่ยเลี้ยงปลาเมื่อก่อนเมื่อก่อนก้าเลี้ยงปลาอยู่ที่เนี่ยก่อนสึนามิ ก่อนสึนามิสักประมาณสี่ปีเราเลี้ยงประมาณสี่ปีก็นั่นเกิดสึนามิขึ้นมาแต่ปูนิ่มเนี่ยก้าเพิ่งจะมาเลี้ยงได้ประมาณสักห้าปี สิบกว่าปีแล้วที่อยู่ตรงนี้ประมาณสักสิบสี่ปี ที่อยู่ที่อยู่ที่คลองเนี่ยค่ะ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงปูมามันก็เขายังชั่วขึ้นมาหน่อยเพราะเมื่อก่อนเลี้ยงปลาที่ว่า ปีหนึ่งถึงจะขายครั้งหนึ่ง
อืม
พอปีหนึ่งขายครั้งหนึ่งมันหมุนไม่ทัน มันก็ไปได้อาชีพเลี้ยงปูนิ่มมาจากระนองพอดีที่ระนองก็เลี้ยงกันเยอะ อันนี้ก็มาวันต่อวันเก็บขึ้นกันทุกวันก็มันก็อยู่ได้ สบายหน่อย
อืม โอเคแล้วอย่างเลี้ยงปูนิ่มต่างกับเลี้ยงปลาเยอะไหมครับ
มันเลี้ยงเยอะมันมันต่างกันเยอะตรงที่ว่าปูนิ่มน่ะรายได้เราจะมาทุกวันเลย วันหนึ่งสี่ห้าพันถึงวันละหมื่นกว่าบาทนี่มันจะได้ทุกวัน แต่ว่าต้นทุนมันก็สูงเนาะเพราะว่าเวลามาลงปูครั้งนึงก็สามสี่หมื่น
อืม
สิบห้าวันเอามาลงครั้งนึงลูกปู แล้วก็พอว่าเลี้ยงได้แล้วอีกประมาณสิบห้าวันก็เริ่มทยอยเก็บได้จนไปถึงหนึ่งเดือน แล้วก็แต่ว่าในในสิบห้าวันในเดือนนึงจะลงลูกปูสองครั้ง แต่ว่าไอ้ไอ้รายได้นะคือเราจะมีทุกวันไอ้อย่างปลานะปีนึงถึงจะขายครั้งนึงโอเคว่าได้เป็นเงินก้อนแต่ว่ากว่าจะได้นะมันต้องใช้เวลาเป็นปี มันมันต่างกันตรงนั้นนะมันต่างกันเยอะกับรายได้ เลี้ยงปลากับเลี้ยงปู
อืม
แต่ของก้านี่ก็เลี้ยงปลาควบคู่ไปด้วยเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนมาต่างหากตรงนั้น
อืมแล้วการดูแลอะไรปูกับปลาไหนมันยากกว่ากันครับ
ปูน่ะเหนื่อย
ปูเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หยุดเลย
เลี้ยงก่อนสึนามินะครับถ้าคิดเวลาเลี้ยงก็สิบกว่าปีแล้วเมื่อก่อนก็เลี้ยงปลาเก๋า ปลาพงนะครับแต่ว่าราคามันไม่ค่อยดีตอนนี้ก็ อาชีพตอนนี้เน้นมาที่ปูนิ่มนะเวลาปูลอก เราก็เก็บกระดองปูไปทำปุ๋ยเพื่อไม่ลงในน้ำเพื่อไม่ให้น้ำน้ำเน่าเสีย และอย่างเราก็ไม่ตัดไม้ ทำกระชังจะเปลี่ยนเป็นไม้เหลี่ยมเพื่อลักษณะว่าต้นไม้มันจะได้เป็นเขาเรียกป้องกันขยะต่างๆแต่ถ้าเราไม่ตัดต้นไม้ขยะมันก็ไม่มีครับ สำหรับชาวประมงอย่างเปลือกปูที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม เราเอาไปใส่ต้นปาล์ม ต้นยาง แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักครับ นี่ยกประเด็นให้เห็นว่าแต่เราก็ไม่ได้ไม่ทิ้งในคลองว่าง่ายดีกว่านะครับนี่ก็ ที่รณรงค์กันอยู่ ก็ในน้ำนะครับถ้ามีขยะมากๆสัตว์ อาชีพเลี้ยงสัตว์นั้นเกิดผลกระทบแน่นอนครับทำให้น้ำเสียสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ พลอยที่จะกระทบกับการเลี้ยงประกอบอาชีพไปด้วย คือถ้าขยะมากๆไปอยู่ที่กองปูหรือว่าน้ำเสียเป็นฝาปูจะหายใจไม่ออกนะครับนี่คือผลกระทบอย่างแรกอยากจะกล่าวว่าแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่พบประสบมาช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝนเป็นประจำหน้าแล้งนี้จะไม่ค่อยมีปัญหามากมายครับ
ไปไม่ไปดูไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ปะปะปะไปไม่ไปดู เสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และดีเก มีคนเท่ๆมากมายที่บ้านเรา
ถิ่นพังงาคุระบุรีนี่คือโชค พร้อมน้ำงามงอกบอกถึงสิ่งอุดมสมบูรณ์ ก็จะเล่าเรื่องประวัติหมู่บ้านของทุ่งนางดำนิดนึงอะค่ะ ทุ่งนางดำเป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งที่เป็นหนึ่งเกาะหนึ่งหมู่บ้านค่ะ ซึ่ง มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะคะ ในพื้นที่แล้วก็ ประชากรส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพประมงและก็ทำสวนค่ะ แล้วก็ตำนานของหมู่บ้านก็มีอยู่ว่าเมื่อก่อนนะคะ การที่เขาเล่าเล่าต่อกันมาก็จะบอกว่าเมื่อก่อนก็จะมีแม่นางดำมาอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นคนที่รูปโฉมไม่งามนักนะคะ เพราะเพราะเพราะตามตามคำเรียกร้องก็คือแม่นางดำก็คงจะรู้ว่ารูปชั่วตัวดำอะเนาะ แล้วก็ตามที่เราเห็นกันคือเขาพระมีที่ว่าเห็นสวยๆอะค่ะเขาเขาก็จะเป็นพ่อตารัศมีซึ่งก็เป็นรูปรูปงามรูปโฉมงามมากเป็นหนุ่มที่ว่ารูปหล่อรูปงามแล้วก็เจ้าชู้อะค่ะ แล้วเขาก็จะมาชอบ กับแม่นางดำนะคะ โดยที่ว่าไม่ได้หลงรักด้วยความจริงใจหรอกแต่อยากจะหลอกจะหลอก หญิงผู้หญิงคนนี้นะคะ แม่นางดำด้วยความซื่อก็คือยอมตกหลุมหลุมรัก แล้วก็คือได้มีอะไรกันกับพ่อตารัศมีนะคะ พอเสร็จพ่อตารัศมีเขาก็ได้ข่าวอีกฝั่งหนึ่งของแม่นางขาว ซึ่งเป็นพี่น้องกับแม่นางดำนะคะ เขาเป็นผู้หญิงที่ว่ารูปงามมากนะคะ อยู่ห่างจากเราไปอีกตำบลหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากที่นี่มากนักนะคะ พ่อตารัศมีพอได้ยิน ความงามความลือโฉมของแม่นางขาวก็อยากจะได้มาเป็นคู่ครอง ก็บอกให้พ่อแม่จัดขบวนขันหมากไปสู่ขอ โดยที่ว่า ฝ่ายฝ่ายหญิงซึ่งเป็นแม่นางขาวเขารู้แล้วว่าพ่อตารัศมีเป็นคนที่ว่าเจ้าชู้นะคะเขาก็เขาก็ไม่ยอมก็คือจะหนีมาตลอดเพราะเขารู้แล้วว่าพ่อตารัศมีเนี่ยมามาตกมาทำให้แม่นางดำผิดหวังแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ยอมพ่อตารัศมีก็ตามหาจนว่า ตัวเองอ่ะท้อกับการตามหาแม่นางขาวเขาก็ได้ตั้งปฏิญาณของตนเองว่าถ้าเกิดไม่ได้แม่นางขาวมาเป็นคู่ครองเขาก็จะขึ้นไปบวชบนเขาพระหมีแล้วก็จะไม่ขอรักสาวไหนอีกเลยคือจะจำศีลอยู่ที่นั่นเลยนะคะ พอเสร็จแม่นางดำรู้ว่าพ่อตารัศมีก็คือสลัดรักของตัวเองแล้วสลัดรักตัวเองแล้วขึ้นไปบวชเป็นไอ้นี่แล้วนะคะเป็นพ่อตารัศมีอยู่บนเขาแล้วแม่นางดำก็เกิดความละอายใจตัวเองว่าตัวเองทำผิดประเพณีแล้วก็ผิดศีลธรรมของของของผู้หญิงไทยเนาะเขาก็เลย ตรอมใจแล้วก็ตายที่ทุ่งทุ่งกระดุมทองของบ้านทุ่งนางดำอะค่ะก็เป็นตำนานหนึ่งของแม่นางดำ
ตะวันตกดิน แต่ชีวิตคนที่นี่ตื่นทุกเวลา เพื่อสร้างคุณค่าให้ตัวเอง และไม่ลืมว่า ธรรมชาติให้มา จะรักษาอย่างไร จึงร่วมทำโครงการทุ่งนางดำน่าอยู่คู่ป่าชายเลน เพื่อใช้การมีส่วนร่วมแก้ปัญหาชุมชน และให้คำตอบ ตัวเอง
สุขสินโด
ความสุขของดิฉันก็คือการปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระค่ะ
ความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวและชุมชนของตัวเองค่ะ
ความสุขของผมก็คือได้ มีส่วนร่วมในการสร้างชุมชนท้องถิ่นให้น่าอยู่ เห็นทุกคน มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะครับผม
ความสุขของผมได้อยู่กับพ่อแม่ครับ
สุขซินโดรมจบแล้วค่ะ
ไปพี่จะพาไปดูไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และดิเก มีคนเท่เทมากมายที่บ้านเรา เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้าน ทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขสินโด